สวัสดีครับกรกต เกตุแก้วครับ อดีตนักรบดำ หน่วยกล้าตายนินจาจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับนักรบดำทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยให้ฟังนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ เหลือเชื่อไม่ทราบว่ามันเป็น เหตุบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องที่ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับนั่นก็คือเรื่องการดูดวงนะครับ ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี้ ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยมีภารกิจลับปฏิบัติการถล่มโรงงานเฮโรอีนขุนสาในฝั่งประเทศในฝั่งประเทศพม่านะครับ ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปถึงสิบกว่ากิโลหรือว่าสิบห้ากิโลนะครับ การปฏิบัติการนอกประเทศมันเสี่ยงเพราะว่าเป็นการปฏิบัติการลับไม่มีการสนับสนุนใดๆจาก กำลังฝ่ายเรานะครับ เพราะว่า มันเป็นการปฏิบัตินอกพื้นที่นอก นอกแผ่นดินไทยว่างั้นเถอะ ทุกคนที่ไปนี้เหมือนกับตายแล้วอย่างแน่นอนเพราะว่าไม่มีกำลังสนับสนุนบาดเจ็บล้มตายหรือว่า อดอาหารหรืออะไรก็ช่างถูกล้อมถูกอะไรก็ไม่มีใครเข้าไปช่วยได้นะครับเพราะว่า มันเป็นการปฏิบัติการลับที่ทางหน่วยเหนือได้วางกงวางแผนไว้แล้วว่าเราจะต้องปฏิบัติการลับไม่ให้ ข่าวแพร่งพรายออกไปไม่ให้ ไม่ให้ใครรู้ไม่ให้ต่างประเทศทราบ เพราะว่า ถ้าหากว่าเขาทราบว่าเป็นทหารจากหน่วยเราเข้าไปมันก็จะเป็นการเหมือนกับล้ำ เหมือนกับผิดสัญญาผิดผิดกฎหมายระหว่างประเทศว่างั้นเถอะ เราจึงจำเป็นต้อง เสี่ยง ไปปฏิบัติการแบบ ไม่มีการสนับสนุนไร้ตัวตนไม่มีสังกัด ก็ เรียกว่าไปเนี่ยตายเกินครึ่งแล้วว่างั้นนะครับเพราะว่าเราเข้าไปปฏิบัติการ ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยฝ่ายตรงข้ามหรือว่าทหารของขุนสา ตอนนั้นทหารพรานค่ายปักธงชัยก็ได้ สมัคร กองร้อยต่างๆนี้ให้มาคัดตัวไปเป็นหน่วยกล้าตายแซปเปอร์เพื่อปฏิบัติภารกิจในครั้งนั้นนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่คงของเราทั้งหมดก็ ไม่ว่าจะเป็นพวกสิบเอกพวกจ่าสิบเอกหรือว่านายทหารที่เป็นหัวหน้าชุดโจมตีคนหนึ่งก็คือร้อยโทอัตพล จิตพรหมานี่ก็เป็น เจ้าหน้าที่โครงหรือว่าเป็น เจ้าหน้าที่โครงจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยของเราและกำลังรบทั้งหมด ทั้งสามสิบเก้านายนี่ก็เป็นทหารพรานจากกองร้อยต่างๆของชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ในการเข้าไปปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปนะครับก่อนที่จะเราจะส่งกำลังส่วนนี้เข้าไป โจมตี ทำลาย โรงงานเฮโรอีนของขุนสาในฝั่งประเทศพม่า ทางพ่อโป้ของเรารู้ว่าตอนนั้นท่านยศพลตรีอพันตรีนะครับพันตรีวันชัยอัมพุนันท์ซึ่งปัจจุบันท่านยศพลเอกท่านก็เพิ่ง ได้เสีย ท่านก็ได้เสียไปหลายปีแล้วล่ะ ท่านเป็นคนที่รักลูกน้องแล้วก็รู้สึกว่าท่านจะเป็นคนที่ดูดวงแม่นมากนะครับ พ่อโป้เนี่ย ทหารพรานของเราทุกคนจะเรียกผบ.ค่ายปักธงชัยตอนนั้นก็จะเรียกท่านว่าพ่อโป้ เรียกว่าต้องยกโป้ไปที่ไหนต้องยกโป้ให้เลยไม่เคยมีคำว่าแพ้ ทุกสมรภูมิที่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเข้าไป ต้องยกโป้ให้เพราะว่าภารกิจสำเร็จทุกครั้ง พ่อโป้นี่ชอบดูให้นะครับชอบดูดวงให้กับ ทหารพรานชอบดูดวงให้กับ ในสิบในร้อยหรือว่าคนที่จะไปปฏิบัติงานการรบในแต่ละครั้งถ้าท่านมีเวลาท่านก็จะ ดูดวงให้ ก่อนที่จะเปิดยุทธการในการ ทลายโรงงานเฮโรอีนขุนสาครั้งนั้น คือ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เนี่ย พ่อโป้ก็ได้ ดูดวงให้ร้อยโทอัตพลจิตพรหมา ซึ่งครั้งนั้นร้อยโทอัตพลจิตพรหมาเนี่ยก็เป็นหัวหน้า ชุดโจมตีนะครับรับภารกิจเป็นหัวหน้าชุดโจมตีคุมกำลังทหารพรานหน่วยกล้าตายแซปเปอร์เนี่ยสามสิบเก้านายเข้าไปแล้วก็มีนายสิบ ห้านายนะครับนายสิบห้านาย แล้วก็มีทหารพรานรวมกันก็เบ็ดเสร็จก็สามสิบเก้านาย ก็ก่อนที่จะไปพ่อโป้ก็ดูดวงให้ พ่อโป้ดูดวงร้อยโทอัตพลนี่ ท่านบอกว่าดวงของร้อยโทอัตพลนี่ไม่ดีเลย ตกหัวขาดแกว่างั้นนะครับแกดูลายมือแล้วแกก็บอกว่า โอกาสที่จะเสียชีวิตในการภารกิจที่จะไปทำครั้งนี้เนี่ย แกบอกว่า ตามดวงแล้วมันร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะรอดกลับมานี่ยากยากมาก พ่อโป้ก็เลยบอกให้ร้อยโทอัตพลนี่บอกว่า ให้ ให้คนอื่นไปแทนซะ เพราะว่าร้อยโทอัตพลไปครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับมาเพราะว่าดวง ตกหัวขาด นั่นก็คือตายอย่างแน่นอนนะครับ ทางร้อยโทอัตพลจิตพรหมานี่ก็ท่านเป็นนักรบรูปหล่อ นิสัยดีใจดีนะครับท่านก็ บอกกับพ่อโป้หรือว่าผบ.ค่ายปักธงชัยว่า ไม่ว่า เหตุการณ์จะเป็นยังไง การไปครั้งนี้ ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อชาวโลกเพราะว่าเป็นการไปทำลาย โรงงานเฮโรอีนที่ส่งที่ขุนสาผลิตเฮโรอีนไปขายทั่วประเทศ ท่านก็ต้องการที่จะทำลายเป็นการช่วยเหลือประเทศไทยเป็นการช่วยเหลือพี่น้อง ชาวโลกให้ รอดพ้นจากยาเสพติด ก็คือเฮโรอีน ที่ขุนสาส่งไปขายทั่วโลก ตอนนั้นนะครับซึ่งการไปครั้งนี้ก็ เป็นภารกิจลับไม่มีการสนับสนุนใดๆถ้าเกิดอะไรขึ้นยังไงก็ต้องช่วยตัวเอง กลับมาในแผ่นดินไทยให้ได้ โดยได้รับการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์และก็เงินเดือนจาก สหรัฐอเมริกานะครับเป็นการปฏิบัติการลับ ร้อยโทอรรถพลบอกว่าถ้าหากจะตายจริงๆก็ขอให้ตายในหน้าที่ได้ทำเพื่อชาติเป็นครั้งสุดท้ายดีกว่าที่จะดวงไม่ดีดวงถึงที่ตายปีนี้ยังไงจะตายก็ขอให้ไปตายในหน้าที่ได้ทำเพื่อประเทศชาติดีกว่าที่จะมาตายบนพื้นแผ่นดินไทยแบบ แบบไม่ได้ทำเพื่อชาติอย่างเงี้ย ท่านก็ยืนยันหนักแน่นว่า จะไป ในเมื่อยืนยันหนักแน่นไม่ยอมเปลี่ยนตัว ก็จำเป็นต้องไปนะครับทางพ่อโป้ก็จำเป็นต้อง ตามใจ แต่ท่านก็บอกว่าให้ร้อยโทอรรถพลเนี่ย ระมัดระวังตัวเพราะว่าดวงไม่ดีเลยตามลายมือที่ดู อันนั้นคือ ร้อยโทอรรถพล ที่ดูดวงพ่อโป้ดูดวงให้นะครับแล้วก็พ่อโป้ก็ดูดวงให้ ในสิบอีกสี่นายนะครับ ในสิบแล้วก็ ทหารพราน ทหารพราน ทหารพรานสี่นายที่ท่านดูให้ ท่านก็บอกเหมือนกันนะครับพ่อโป้ก็บอกว่า ทหารพรานทั้งสี่นายเนี่ย ดวงไม่ดีเลย ให้ระมัดระวังด้วยนะเพราะว่าดวงเนี่ยถึงฆาต อาจจะเสียชีวิตในสนามรบ แต่สำหรับทหารพรานของเราก็ไม่ค่อยมีใครที่จะไปเชื่อมั่นนะครับก็ดูดูไปงั้นแหละ แต่มันไม่ใช่เป็นการทำลายขวัญและกำลังใจนะครับพ่อโป้ก็พูดตามดวงพ่อโป้ก็พูดตามลายมือ พวกเราก็ดูไป ก็ดีใจที่ระดับผบ.ค่ายนี่ดูดวงให้นะครับ ทั้งสี่คนก็บอกดูแล้วก็ดูไม่รอดแต่คนอื่นก็แข็งดีนะครับดวงคนอื่นก็ไม่เป็นไรอย่างดวงของดวงของทหารพราน สุนทรเนี่ย สุนทรซาลัมเนี่ยก็พ่อโป้บอกว่ามึงไปที่ไหนมึงก็ไม่ตายหรอกไปเลยลุยเลยแกก็ว่านะครับ ก็ หลังจากดูดวงเสร็จปุ๊บนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปปฏิบัติการ ในครั้งนั้นนะครับ ทางร้อยโทอรรถพลเนี่ย แกเป็นคนรูปหล่อนิสัยดีอัธยาศัยดีนะครับ ร้อยโทอรรถพลเนี่ยชอบไปเล่นที่ ตอนเย็นๆหลังจบภารกิจชอบไปนั่งเล่นที่ฮัททหารพรานหญิงนะครับ คือตอนทหารพรานหญิงหรือว่าหมวดทหารพรานหญิงเราก็จะมีมีที่อยู่ต่างหากนะครับแยกจากทหารพรานชาย ตรงทหารพรานหญิงเนี่ยก็จะมีร้อย ร้อยตรีนงนุชขาวดารานะครับยศในขณะนั้นนะควบคุมเป็นนายทหารหญิงควบคุมทหารพรานหญิงอยู่ ก็มักจะไปนั่งพูดคุยสนุกสนานมีความ คุ้นเคยมีความ สนิทสนมกับทหารพรานหญิงกับหัวหน้านงนุชอย่างนี้ก็สนิทสนมกันนะครับ ก็ หลังจาก ถึงเวลาวันวอเวลานอก็หน่วยกล้าตายแซปเปอร์ของเราก็เดินทางเข้าสู่สมรภูมิ ในฝั่งประเทศพม่า ข้ามอำเภอแม่สายไปนะครับอำเภอแม่อำเภอแม่จัน เลยบ้านหินแตกเข้าไปสิบห้ากิโลนั่นคือโรงงานเฮโรอีนขุนสา ที่หน่วยแซปเปอร์ของเราจะต้องเข้าไปตีในครั้งนั้นนะครับ ก็ การเข้าไปในพื้นที่ไปแบบ ระมัดระวังที่สุดนะครับกลางวันเนี่ยก็ต้องซุกตัวนอนหลบซ่อนเพื่อไม่ให้ กำลังทหารของขุนสารู้เพราะว่าทหารขุนสานี่มีกำลังมาก มีกำลังถึงประมาณ ห้าถึงหกพัน นายหรือ หกพัน คนนะครับ ที่กระจายอยู่ตามแนวชายแดนตาม เขตอำเภอ แม่จัน แนวชายแดน ด้านจังหวัดเชียงรายนะครับถึงฝั่งพม่า พอกลางวันนี้เราจะต้อง หลบซ่อนตัวกลางคืนแล้วก็ออกเดิน เล็ดลอดไปเพื่อที่จะไปให้ถึงที่หมายก็คือที่ตั้งของโรงงานเฮโรอีนขุนสา เพื่อที่จะเข้าทำลาย การไปครั้งนี้ก็ เป็นนักรบที่เรียกว่าคัดไปมีแต่ตัวฉกาจเลยนะครับทุกคนนี่ก็แกร่ง ผ่านสนามรบมาอย่างโชกโชนไม่ว่านายทหารนายสิบและก็ทหารพราน ทุกคนก็ผ่านการรบมาแต่ละกองร้อยที่ตอนอยู่กองร้อยก็รบมาทั่วประเทศเลยล่ะ จิตใจรุกรบสุดยอด ยอมตายเพื่อภารกิจ ปรากฏว่า เมื่อไป เดินไปหลายวันนะครับก็สามารถเล็ดลอดผ่าน แนวตั้งของ กองกำลังขุนสาไปได้นะครับแล้วก็ ไปถึงโรงงานเฮโรอีนขุนสาก็มีการเข้าโจมตีนะครับ หลังจากโจมตีสำเร็จ ตอนนั้นก็เผาโรงงานอะไรเรียบร้อยแล้วก็กลับมาตอนนั้นยังไม่มีทหาร หน่วยซัปเปอร์ของเราได้มีใครสูญเสียนะครับไม่มีใครเสียชีวิตเลยจะมีคนเดียวก็แค่ทหารพรานยอดชายที่ได้รับบาดเจ็บตอน ตอนซุ่มโจมตีก่อนที่จะเข้าไปถึงโรงงานนั่นแหละ แต่ตอนนั้นทางขุนสาก็ยังไม่รู้ว่า มีกองกำลังของหน่วยซัปเปอร์ของเราเข้าไป เราก็สามารถที่จะทำลาย โรงงานเขาเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับนะครับ พอเดินทางกลับนี้ก็จะเกิด การซุ่มโจมตีจากจะถูกทหารของขุนสาเนี่ยซุ่มโจมตีเพราะเขารู้แล้วว่ามีกำลัง โดยเขาไม่รู้อ่ะเป็นกำลังจากไหน เป็นกำลังไม่ทราบฝ่าย เข้าไปโจมตีเขาไปทำลายโรงงานเฮโรอีนของเขา ทำให้โรงงานเฮโรอีนเขาพินาศเขาจึงสกัดทุกเส้นทาง ทำให้ มีการปะทะกันตลอดนะครับตลอดเลยตอนที่เดินทางกลับมาได้แต่ เดินกลางวันก็โดนเดินกลางคืนก็เดินก็ก็โดนนะครับ ก็โดนเขาซุ่มโจมตีจนเข้ามาถึงเนี่ยแหละ ชายแดนไทยนี่ก็ ก็ยังถูกกองกำลังขุนสาที่บ้านหินแตกนี่ไม่ต่ำกว่าโอ้โหเกือบพันนายนะครับเกือบพันคนเลยสกัดทุกเส้นทาง ทำให้ทหารพรานของเรานี่หน่วยกล้าตายแซปเปอร์ของเรานี่เสียชีวิตลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทหารพรานของเรา ที่พ่อโป้ดูดวงให้ ทั้งสี่นายก็ไม่มีใครรอดนะครับเสียชีวิตทั้งสี่นายเลย และก็ หลายวันผ่านไปนะครับ ทุกคนก็อดอยากอดอาหารนะครับเพราะว่าเราเตรียมตัวไปสำหรับเจ็ดวันไปกลับ แต่จริงๆแล้วการปฏิบัติการน่ะเราใช้เวลาถึงสิบหกวันถึงสามารถกลับมาในฝั่งไทยถึง ถึงจบภารกิจได้ เพราะว่าถูก ขุนสากองกำลังขุนสานิสกัดเข้าโจมตีซุ่มโจมตีไล่ล่า ทำให้เราไม่สามารถที่จะมาตามเวลากำหนดเวลาที่ตั้งไว้ได้นะครับ การเสียชีวิตการบาดเจ็บล้มตายก็มีมาตลอดทาง และในที่สุดนะครับ การดูดวงลายมือของ พ่อโป้หรือว่าผบ.ค่ายปักธงชัยของเราเนี่ย ก็เป็นจริงนะครับ ทหารพรานทั้งสี่นายก็เสียชีวิต รวมทั้ง เจ้าหน้าที่โคงอีก ทั้งสามนายนะครับเสียชีวิตหมดเลย ร้อยโทอรรถพลเองก็ ไม่รอด ท่านก็เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น ซึ่ง มันเป็นเรื่องบังเอิญ หรือว่าเป็นเรื่องที่ การดูดวง มันมีความแม่นยำจริงๆก็ไม่ทราบนะครับแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆในครั้งนั้น ร้อยโทอรรถพลก็เสียชีวิตในภารกิจ ไปโจมตีทำลาย โรงงานเฮโรอีนของขุนสาในครั้งนั้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ เมื่อทุกคนกลับถึงค่ายนะครับ ก็เหลือกำลังมาไม่กี่คนนะครับเพราะว่า บาดเจ็บถึงยี่สิบ ทหารพรานบาดเจ็บถึงยี่สิบคนเสียชีวิตทั้งหมดทั้งเจ้าหน้าที่โคงด้วยก็ เจ็ดนายนะครับ ก็ ปรากฏว่า ทำให้พอได้พอทราบข่าวนะครับทางทหารพรานหญิงของเราพอทราบข่าว ว่าหัวหน้าอรรถพลของเราก็เสียชีวิตตามที่พ่อโป้ดูดวงให้ก็ทำให้ทุกคนเกิดความรู้สึกว่าเออขนลุกขนพองก็ หวาดกลัว <laughs> เพราะว่ากลัวผีว่างั้นเดี๋ยวไปเพราะว่าร้อยโทอรรถพลนี่แกสนิทสนมแกไป นั่งคุยกับทหารพรานหญิงที่ฮัททหารพรานหญิงกับน้องๆทหารพรานกับหัวหน้าน้องนุชนี่อยู่เรื่อยๆอยู่เกือบทุกวันนะครับก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมมีความ ผูกพัน แต่เมื่อท่านจากไปแล้ว พอค่ำมานะครับก่อนที่จะได้ข่าวว่าร้อยโทอรรถพลเสียชีวิตเนี่ย พอค่ำวันหนึ่งนะครับค่ำวันนั้นน่ะ ซึ่ง มีนกเขานะครับเป็นนกเขาพอหัวค่ำปุ๊บก็บินมาจับที่ฮัททหารพรานหญิง แล้วก็มาร้องฮุกกุฮุกกุฮุกกุฮุกอย่างนั้นน่ะ พอนกเขามาร้องอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำให้ทุกคน นึกถึงว่าโอ้อาจจะเป็นดวงวิญญาณอาจจะเป็นวิญญาณของร้อยโทอรรถพลมาบอกข่าวหรือเปล่า เนี่ยพอคิดได้อย่างนี้ก็ <laughs> ประกันขนลุกเลยครับพวกกันกลัวนะทหารพรานหญิงของเราก็ประกันกลัว น้องๆอันนี้คือน้องๆทหารพรานหญิงเล่าให้ฟังนะครับ หัวหน้าหนุ่มนุชก็เล่าให้ผมฟังแบบนี้แล้วว่าเออ มีนกเขามา จับที่ฮัทตั้งหลายวันทำให้พวกเรากลัวก็เพราะเข้าใจคิดว่า น่าจะเป็นวิญญาณของร้อยโทอรรถพลจิตพรหมมา ที่ท่านเคยมาทุกทุกวันน่ะทุกเย็นก็ต้องมานั่งเล่นกับน้องๆมานั่งคุยสนุกสนาน แล้วท่านก็เสียชีวิตในสนามรบ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นจริงๆนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเหตุบังเอิญ หรือว่า เป็นการดูดวงที่แม่นยำของพลเอกวันชัยอัมพุนันท์ผบ.ค่ายปักธงชัยหรือว่าพ่อโป้ของทหารพรานนี่แหละ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน ในการ รบครั้งนั้น และก็หลายๆเหตุการณ์ที่พ่อโป้ดูดวงนะครับดูดวงให้ใครทักทักไปส่วนมากก็จะแม่นอย่างนี้แหละ ส่วนทหารพราน สุนทรซาลัมนี่ก็ วันนั้นก็หนักนะครับเขาก็ลุยถล่มยิงเป็นสี่สิบเก้าถล่มกองกำลังขุนสารนี่ตายเป็นเบือเหมือนกัน ตลอดเส้นทาง แต่เขาก็รอดกลับมาเหมือนกับที่พ่อโป้ดูดวงให้ ก็เลยไม่รู้ว่า เป็นเหตุบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องราวที่ดวงคนเรามัน ไม่ถึงคาด ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ตายคงจะเหมือนกับสุภาษิตเหมือนกับคำบังเปยหรือว่า ผมเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังว่า หากไม่ถึงที่ตายก็ไม่วายชีวาวาท หากถึงคาด มาหากไม่ถึงที่ตายก็ไม่วายชีวาวาท ใครที่คาดเข็นฆ่าไม่อาสัน หากถึงที่ตายวายชีวัน ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังเสือกตายอันนี้เป็นคำ ที่ผมได้ยินเขาเล่ามากันมานะครับเขาเล่าเล่าให้ฟังมาก็เลยมา นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ฟังต่อๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ